ไว้ใจ
เอาแล้ว เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว
ผมเป็นคนดีนะตาเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเป็นพยานนะครับว่าผมไม่ได้ ใส่ร้ายผม
ขอถามอะไรภารกิจนี้มันท
ดูในแมปครับบนมุมขวาบน
เนี่ยไอ้ตัวเสาไฟ
ถูกปะวะ
มาดู เสาไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อมันต้องกำจัด
ไม่ดู
โอนทิ้งนี่หว่า
อ๋อ เราต้องลากแท่นไปถึงไอ้ตรงที่มัน mark ให้ได้ โอเคผมทำได้แล้ว
ไม่ใช่ป่าวะเอ้ยอ๋อมันให้หาจานชิบเป่ง เออ เออนี่
ทำไมผมไม่มีภารกิจอ่ะ
ไอ้เชี่ย ด้านเกมดีเจไม่เค้นกู เออโหอะไรวะ โอเค โอ้โห ดูดิพี่ดีเจแม่งแค้น เดี๋ยวเอา report แล้ว ตาย เดี๋ยวดูพี่
อ้าวแล้ว
ตายไปสองคนแล้วอ่ะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้ล่าสุดผม เห็นร้านเขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม ผมเห็นร้านเขาอยู่ข้างล่างแล้วผมเห็นสีน้ำเงินด้วย เขาเดินมากับผมอ่ะ
เอาไอ้อาร์แตก
พอร้านเดินเข้า พอร้านเดินเข้าไป ปั๊บพบเป็นศพแล้ว
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า
ผมอยู่ตรงที่กด
ผมเอาจริงๆนะ
พี่เจเป็น
ตามหลักการผมว่า
เฮ้ยใช่เปล่าวะ
ผมว่าสีน้ำเงิน สีน้ำ
เฮ้ยพี่
เงินใครเชื่อผมบ้าง
ดีเจ
เอาดิ ผมว่าสีน้ำเงินนะ ผมว่าสีน้ำเงินนะเพราะว่าไม่อันนี้เท่าที่ ผมเห็นนะเพราะว่าหลังจากนั่นสีน้ำเงินอยู่กับผมล่าสุดแล้วทีนี้พอร้านเขาเดินมาใช่ไหมพอผมเดินออกไปอ่ะ อยู่ดีอ่ะสีแดงเป็นศพ
ใช่พี่
โดนมันตั้งแต่ตาเมื่อกี้ ผมว่าสีน้ำเงินนะถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร ถือว่าพี่ขอโทษนะครับ
อยากดู ไปวัด ดูดิเนี่ยเป็นแบบ
ผมว่าสีน้ำเงิน
ร้อยอ่ะ
แล้วเทแล้วเท
ไหนพี่ล็อกอ่ะ
ยังไม่เนียนเพื่อนไม่เนียนก็ไปเรียนไป
ใช่ ใช่เห็นไหม
คือผมเดิน
เห็นไหมเชื่อผมยัง
คือผมเดินอ่ะ ผมเห็นสีน้ำเงินเดินตามผมมา ผม รู้ชะตาเลย
คือผม ไม่ได้ตั้ง
อ๋อ
ใจจะกด report
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนตายพูดได้เว้ยคนตายอ่ะ
แต่มือมันไปโดน แบบมันกดย้ำๆอ่ะ
<laughs> เฮ้ยคนตายไม่ spoil นะ
ก็เสร็จโจรนี่
โอ้ ย
ปวดหัวเลย
ไม่เรียนหรอกอาไม่เรียน
ร้อยเนี่ยพี่ดีเจไม่โคตรเนียนเลยไออาร์มึงไม่เนียนไงเออ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเล่นเลยแบบแม่ง report เองโดนเองไออาร์เว้ย เดี๋ยวเราไปดู เนี่ยเหลือคนเดียวละ ดู skill เล่น น่าจะโหแค่นี้นี่จะไป เอา ดิ เอา เอา เดี๋ยวก็มีคนตายด้วย ไอ้ตัวนี้มันปิดบังเลยเนี่ย จะเล่นกันยังไงวะ ไอ้ไอแม่งไม่สลัดดีเจออกเลยคนเดียวเลยวะ แต่เทคผมทำเสร็จยังวะผมดูก่อนเฮ้ยผมยังทำเทคไม่เสร็จเลย ชนะ ผมลองทำเทคก่อน เอา โอ้เมาส์แม่งรวน โอเค เดี๋ยวดู เหลือเทค2อัน เดี๋ยวตรงไหนวะอ๋อนี่ โอ้ ในคอมมันยากหน่อยนะครับมันหมุนแม่งหมุนยากว่า น่าจะ โอเคก็นี่อ่ะ เดี๋ยวโอ้โหเนียนว่ะ <laughs> ไม่มีใครสงสัยได้ไงวะ โอ้โห <coughs> สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว เดี๋ยวต้อง เทคก็ทำครบแล้วนี่หว่าอันไหนวะไม่ทำอันนี้เหรอ ไม่ทำแล้ว นี่ <coughs> ครบแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยเทคเอ็นแล้วนี่หว่ากลับได้ออกได้แล้วเนี่ย เอาจบเลยอย่างเงี้ย ชนะแล้วอย่างเงี้ย กดกลับดิ เทค complete แล้วอ่ะ เหลือ fix warning อะไรอ่ะเฮ้ยมันมีภารกิจใหม่เหรอ ผมช่วยเอา เดิมแทงน้ำ ขึ้นยังวะขึ้นแล้ว <coughs> โอเค เฮ้ยมันเกมแม่งนานเกินไปเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ฝากคลิปอันนี้เล่นไม่เนียนนะครับ เอ้าสีขาวตายเดี๋ยวดูเขาแทน ล็อกกี้ตายเอาพี่ล็อกแทน เอาดิ เอาไปเปิดไมค์ด้วย เขาไม่เปิดไมค์เหรอหรือว่าผมหลุดวะผมดูแป๊บนึง ผมก็ไม่ได้หลุดนี่หว่า ไปการเชื่อมต่อแล้ว อ๋อผมน่าจะหลุดอ่ะ
เอาขีดสีเขียวแต่ผมไม่เห็นสีดำเลยตั้งแต่ผม
โอเค
ก่อนหน้าขาวตายอ่ะ
แล้วก็เห็นวีล็อกกี้ใช่ปะ ผ่านวีล็อกกี้
เออล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้พี่ไม่เห็น
ที่สีดำแล้ว
พี่เห็นแต่สีดำ สีดำผ่านไปปุ๊บพี่ก็เข้าไปหาไอ้ก็เดินออกมาปุ๊บสีขาวตายเลย นะมึงขึ้นศาสตร์ซะสีดำโห
เอาสีดำมาแหละ สีดำเล่นผม
ดำหมดไอ้
มีประเด็นนะพี่
ใช่ป่าวะ
ผมไม่ได้เป็น
อ้าว เอาแล้ว
ไม่ใช่
เอาแล้ว
อ้าว
สีเขียว ไอ้พี่ดีเจวะ
พี่ดีเจเป็น่
ไม่ใช
โอ้พี่ไม่เฮ้ย
กูว่าดีเจว่ะ
เอาผมโหวตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ผมโหวตนะผมโหวตนะ
เอาผมโหวตเนี่ยเอาเนี่ยผมรอโหวตเนี่ย
เอาวะ
ดีเจเลยอย่างเงี้ย
ชิบหายละกูไปแล้วไม่อยู่ไปดับ
เฮ้ยมาแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยไอ้รอด้วย เฮ้ยทิ้งเฮียเราไปวะ
ไม่ได้นะเรากดปุ่มก็ฆ่า ถ้ากดปุ่มฆ่าก็ชนะเลย โอ้พี่เขาคุมปุ่มอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาวะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วนี่ดีเจน่าจะชนะแล้วเพราะว่าคุมปุ่มขนาดนี้ไม่ให้ไปไหนเลย ยังมีโมเมนต์หนีกันอีกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีหวังชนะอยู่ เฮ้ย ไอ้กดไอ้กด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
โอเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยพี่โอ้ยสวย
ไม่
ว่าแล
จริง
คือ้
ว
ไม่พี่ถามจริงพี่อันนี้พี่ล็อกนะอันนี้พี่ล็อกขอพูดนะ
ว่าไง
ถึ
ฮะ
งเอ็นเห็นว่าดีเจอยู่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าดีเจมันจะฆ่าพี่ไม่เนียนเลย มันฆ่าต่อหน้าพวกเองหลังจากพวกเองเดินไปพอดีเมื่อกี้
ผมเดิน คือก็บอก
อย่าฆ่า
พี่ไม่เคยได้ยินเหรอพี่ไม่เคย
คอกูเลย
เฮ้ย
ได้ยิน ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดเลย
ผมถามบ้างผมถามบ้าง ไม่มีใครใส่กุญแจมือเลยเหรอไม่มี
อันตรายจัดอะ
คือ
ใครใส่กุญแจมือเลยเหรอ
คือ
เฮ้ยคว้ามึงตายตั้งแต่ตอนไหนวะไอ้เหี้ย
คือ
เย้ยไออาร์มมึงแม่งเกือบจะ
กูไม่ทันสังเกต
นี้
เนียนแล้วเพื่อน
คือ
เป็นเนียนแล้ว
คือฆาตกร